มีคนอยากออกไปเที่ยวเพราะว่าอัดอั้นมาเป็นเดือนแน่นอนว่าคนนั้นไม่ใช่ปันแน่ๆ こんにちはค่ะ
แน่น ค่ะ
ปันแม่บ้านญี่ปุ่นจากฮิโรชิมาตั้งแต่ปันกลับประเทศไทยไปหนึ่งเดือนป้าป๋าก็ไม่ได้ออกไปเที่ยวไหนเลยการตอนนี้เหมือนคนเก็บกดมากๆ
ตั้ง อากาศ
นี่น่าจะเป็นทริปแรกตั้งแต่ปันกลับมาจากประเทศไทยป้าป๋าจองโรงแรมที่โซบาระฮิโรชิมาไว้วันนี้เราตื่นแต่เช้าค่ะเพราะว่ามี
ไทย วันนี้
plan แวะเที่ยวก่อนไปถึงโรงแรมทางตั้งแต่บ้านเราไปถึงโซบาระประมาณหนึ่งชั่วโมงนะปกติเวลาไปเที่ยวที่ไหนเนี่ยป้าป๋าจะ
ระยะ ปกติ
plan เอาไว้ก่อนเป็นเดือนแล้วการ
เลย
plan ไว้เป็นเดือนเนี่ยเราจะไม่รู้เลยว่าสภาพอากาศจะเป็นยังไงรอบนี้ป้าป๋าเลยเปลี่ยนเป็น
ไง
plan ก่อนหนึ่งอาทิตย์แต่ก็ไม่ไหวสภาพอากาศย่ำแย่เหมือนเดิม
ทิศ ตื่นมาพร้อมกับลมแรงมาก
อากาศก็ดีมาทั้งอาทิตย์นะ แต่มาลมแรงวันนี้นี่แหละ
มาเห็นท้องฟ้าแม้อากาศดีใช่ไหมล่ะแต่ลมข้างนอกคือแรงมากเธอ
จากเมื่อวานอากาศ ยี่สิบเอ็ด องศามาวันนี้เหลือ สิบห้า องศา แล้วเราคือเก็บเสื้อโค้ทเสื้อกันหนาวไว้ในตู้เรียบร้อย
วันนี้ก็เลยต้องรื้อออกมาใส่เหมือนเดิม
ทุกคนอาจจะคิดว่า สิบห้า องศามันก็ไม่เท่าไรหรอก ไม่ได้หนาวมากมายลมแรงๆมันทำให้ร่างกายเรารับไม่ไหวจริงๆ
แต่
และการกลับไปประเทศไทยแล้วก็กลับมาญี่ปุ่นเนี่ยคือเป็นอะไรที่ต้องปรับตัวมาก ไม่ได้ปรับเรื่องอะไรนะ
มาก
ปรับเรื่องสภาพอากาศจาก
จาก
สี่สิบสี่ องศามาเจอ สิบห้า องศาเธอร่างกายมันเซ็ตตัวไม่ทันจ้าร่างกายบางคนอาจจะเป็นเรื่องปกติ
ร่าง ร่าง
แต่ว่าร่างกายของคุณแม่ลูกสองคนนี้ไม่อยู่ดงอยู่เดือนอยู่ไฟกับเจออากาศหนาวๆหน่อยโอ้โหชาไปทั้งตัวเธออะที่เห็นเปิดเปิดปิดปิดหลังคาอยู่คือป้าป๋าก็เพิ่งรู้ว่าใช้ระบบคำสั่งเสียงได้ซื้อรถมาตั้งหลายปีแล้วก็เพิ่งจะรู้นี่แหละที่ผ่านมาคือใช้ระบบสัมผัสมาตลอดรอบนี้เราไม่ได้เดินทางด้วยมอเตอร์เวย์นะป้าป๋าใช้ทางธรรมดาเดินทางถ้าเป็นมอเตอร์เวย์เนี่ยเราจะต้องเสียค่าผ่านทางตลอดระยะทางที่เราไปแต่ครั้งนี้เราใช้เส้นทางธรรมดาลัดเลาะเมืองต่างๆเพื่อไม่ต้องเสียค่าผ่านทางค่ะสรุปแล้วการเดินทางในครั้งนี้เสียค่าผ่านทางศูนย์เยนจ้าที่บ้านว่าอากาศเลวร้ายแล้วเพราะว่าลมแรงมากมาถึงที่นี่เลวร้ายกว่าจ้าฝนตกเราก็เลยต้องแวะซื้อร่มกันก่อนถึงสถานที่เที่ยวที่ที่เราจะแวะเที่ยววันนี้เป็นสวนค่ะเธอสวน
ที่ เขา เนี่ย ซื้อ จ้า รอบ นะคะ คือ ไป ต่าง สรุป พอ พวก พอ ส
outdoor ค่ะเดินเล่น outdoor ชมดอกไม้ก่อนอื่นก็ต้องแวะซื้อตั๋วเข้าชมกันก่อนนะจอดรถลงรถเท่านั้นแหละฝนคือช่ำมากอากาศก็หนาวพอแล้วฝนตกอีกโอ้โหตอนแรกก็คิดว่าไหวนะเดินไปเดินมาสรุปต้องเดินกลับไปเอาเสื้อโค้ทที่รถต่อสภาพอากาศวันนี้ก็คือมันเป็นยังไงเดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุดอยู่นั่นแหละเมื่อเช้าคือตื่นเช้ามากตื่นมาเตรียมตัวตั้งแต่เช้าพอออกจากบ้านมาเจออากาศแบบนี้โอ้เธอง่วงมากง่วงสุดๆที่เห็นเดินอยู่นี่คือกายหยาบล้วนๆคนที่ alert คนที่
ก่อน จอด อาก ตอน แล้วสภาพ แล้ว ง่วง จ้า
happy อยู่คนเดียวคือนู่นคนข้างหลังนู่นไม่ต้องห่วงว่าจะไม่ได้รูปสวยๆเพราะว่ากลัวคนเยอะป่าของฉันเธอเลือกเดือนเธอเลือกวันมาเที่ยวเดือนไหนคนเยอะวันไหนคนเยอะไม่มาเทศกาลไหนฤดูไหนที่คนเยอะก็คือไม่ออกบ้านจะออกบ้านก็คือออกวันที่คนน้อยที่สุดป่าไม่ชอบคนเยอะไม่ชอบแออัดไม่ชอบวุ่นวายอื่นเขาเที่ยวเสาร์อาทิตย์บ้านนี้เที่ยววันธรรมดาเสาร์อาทิตย์เป็นวันพักผ่อนอยู่บ้านป่าบอกชอบ
แล้วค่ะ ป้า จ้า เทศ ถ้า ป้า บ้าน ส่วน ป้า
feel เหมาที่ท่องเที่ยวแบบเที่ยวกันสองคนแบบนี้จริง
แบบ อ่ะ
ๆ มันก็ดีนะได้ถ่ายรูปสวยๆบางทีมันก็ดูเหงาๆอ่ะมาเที่ยวทั้งทีไม่เจอคนเลยคุยกับตุ๊กตาต้นไม้ก็ได้จริงๆสำหรับที่นี่แล้วช่วงนี้มันเป็นช่วง
แต่บาง หันไป จริง
low season สถานที่ต่างๆ
สถาน
ก็เลยยังไม่ได้สมบูรณ์แบบช่วง
นู่น
high นู่นสวยๆอ่ะคนเยอะไงป้าป่าเลยไม่ออกไม่เน้นวิวสวยๆนะคะ
แต่ ไม่
เน้นถ่ายรูปไม่ติดคนก็พอ
ถ้าวันนี้ฝนไม่ตกทุกอย่างก็คือจะดีมาก
แต่ถ้าฝนไม่ตกวันนี้เราก็จะไม่ได้ feel ผู้หญิงกลางสายฝนแบบนี้
ๆ อยากจะถามท้องฟ้าวันนี้มากว่ามันเป็นยังไง
กางร่มหุบร่มจนเหนื่อยแล้วจ้ะ
ฤดูใบไม้ผลินี่คือสวยจริงๆเนาะ
สีต้นไม้กับสีท้องฟ้าเป็นอะไรที่เข้ากันมาก
เดินมาจนจะเที่ยงวันแล้วค่ะหิวมากๆตอนนี้
ไม่ได้ไปหาอะไรกินที่ไหนไกลค่ะอยู่ในสวนนี้แหละ
เป็นร้านแห่งเดียวในสวนแห่งนี้
อาหารก็ไม่ได้มีหลากหลายอะไรมากมาย
พอช่วงฤดูใบไม้ผลิเข้าฤดูร้อน
อาหารที่ต้องกินสำหรับฤดูร้อนเลยก็คือโซบะจ้า
ใส่ยูกาตาไปกินโซบะ
โซบะจะมีทั้งร้อนแล้วก็เย็นนะแล้วแต่ความชอบ
กดออเดอร์อาหารไม่นานอาหารก็มานานได้ไงก็ทั้งร้านมีลูกค้าอยู่สองคน
จะ มีหน้าที่เสิร์ฟก็เสิร์ฟไปค่ะดิฉันมีหน้าที่ถ่ายทำ
เสิร์ฟเก่งมากขยันเดินเป็นที่สุด
บางคนบอกว่าผู้ชายอายุเยอะหาภรรยาอายุน้อยกว่า เพื่อต้องการมีคนดูแล
แต่บ้านอีฉันไม่ได้เป็นอย่างนั้นผู้สูงวัยบ้านอีฉันชอบรับบทคนดูแลผู้หญิงวัยกลางคนบ้านอีฉันชอบรับบทผู้ถูกดูแลให้สามีปรนนิบัติดูแลค่ะผู้รับจนเคยตัว
ค่ะ ส่วน ชอบ เป็น
อย่าได้อาจเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะขนาดจะกินข้าวยังต้องยกมือไหว้เมียก่อนเลย
นะคะ
จะหาได้จากที่ไหนอีก
อะหยอกหยอกนะคะทุกคน
พอได้พูดก็พูดไปเรื่อยไปเปื่อยเลย
ป้าป่า
ยกมือไหว้อาหารก่อนกินนะจ๊ะไม่ใช่ไหว้อีฉันอย่าดราม่าเด้อ
รณรงค์ให้ร้านอาหารญี่ปุ่นทุกร้านโดยเฉพาะร้านราเมงพริกกระปุกแบบนี้สักหนึ่งกระปุกติดไว้หน่อย
มี กินราเมงกินโซบะชินแล้วก็จริง แต่ก็ยังต้องการความเผ็ดอยู่ค่ะ
ได้เติมพริกลงไปสักหน่อยมันชื่นใจรู้สึกมีแฮงขึ้นมาเลยค่ะ
เคล็ดลับกินโซบะยังไงให้แซ่บซีดถึงใจกินให้หลับตานึกถึงก๋วยเตี๋ยวต้มยำเผ็ดๆไว้อันนี้พูดเล่นนะไม่ถึงขนาดนั้นหรอกค่ะหลังจากซดน้ำโซบะเสร็จป้าป๋าก็พามาเดินในสวนผู้ท่องเที่ยวสู่ผู้ประสบภัยของแท้ที่มีร้านคาเฟ่อยู่ใกล้ๆนะเราก็เลยมาหลบฝนกันในร้านคาเฟ่ระหว่างรอฝนหยุดก็สั่งไอติมมาทานนะเวลาเนี้ยคือบ่ายสองแล้วอยากไปโรงแรมมากโรงแรมเช็คอินบ่ายสามครึ่งค่ะ
เวลา จ้ะ หลัง จาก ดี ระหว่าง ค่ะ แต่โรงแรม กายหยาบนั่งอยู่ตรงนี้แต่ใจฉันไปออนเซ็นเรียบร้อย
กินไอศครีมแก้ง่วงไปก่อนแล้วกันตอนนี้
คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะ
แต่ก็ขอบคุณมากๆที่ดูมาจนถึงตอนนี้
ทริปเที่ยวโซบาระไม่ได้หมดเพียงเท่านี้นะคลิปหน้าจะพาไปดูโรงแรมที่เราไปพัก
ค่ะ พร้อมกับอาหารแล้วก็ออนเซ็นของโรงแรม
ว่าครั้งนี้จะดีหรือว่าจะ fail
ยังไงฝากเพื่อนๆกดติดตามกันด้วยนะ
เจอกัน อี พี สองจ้า